ครับการสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะเป็นพระเหรียญทรงกลมนะเป็น เจ้าของเดียวกันนะ4ชิ้นเลยแต่ผมแยกถ่ายนะอันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายของเขานะครับผม ก็ เป็นทรงกลมเหมือนเดิมนะครับเป็นเหรียญทรงกลมประซุ้มลักษณะของทางร้านประซุ้มก็จุนสายด้านบนตาปาดปั่นไข่ปลายเขี้ยวปาดเงาแล้วก็ด้านในของเขี้ยวก็จะเป็นจุนทรายนะครับจะทำให้ดูเด่นนะครับ ลักษณะเฉพาะนะพอบิดซ้ายบิดขวาดูตาแต่เขี้ยวจะวับๆนะครับ ด้าน ข้างๆก็เป็นแข้งสิงสลับจุนทรายนะเห็นมันดูไม่อึดอัดนะ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีนะเด็กก็ใส่ได้นะไซส์ประมาณนี้กำลังดีนะ พญานาคมาครับลงมาแล้วก็มาเป็นแผ่นสามเหลี่ยมนะจุนแผ่นสามเหลี่ยมแล้วแกะลายไทยนะครับผมข้างๆเป็นไม้ดิ้นเลื้อยห่วงสามรอนติดไข่ปลานะแล้วหลังก็เป็นลายกระหนกปกตินะ กรอบนี่อยู่ที่ประมาณ 4.04 กรัมนะองค์ที่แล้ว 4.29 นะสังเกตดูครับ หมัดต่อหมัดไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ถ้าทางสังเกตดีๆตรงขอบตรงนี้จะบางกว่านิดหนึ่งนะครับ มันจะแคบกว่านิดเดียวอ่ะ มันทำให้น้ำหนักมันเบากว่านิดนึงครับ ประมาณนี้ต่างที่ 0.2 คำต่างกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ประมาณนี้ครับต่างกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เรามาพูดถึงตัวเหรียญนะเหรียญเป็นเหรียญทรงเหรียญกลมเล็กสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปี2487นะน่าจะเป็นเนื้อเงินนะ อันนี้น่าจะเคยมีห่วงมาก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วห่วงหลุดไปนะครับเป็นห่วงเชื่อมนะไม่ใช่ปั๊มนะไม่ใช่ปั๊มเจาะรูนะไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นนะครับไม่มีห่วงข้างบนนะครับ ไม่แน่ใจนะเป็นหลังแต่เป็นหลังเรียบนะหลังเรียบเนื้อเงินหลังเรียบ ก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปีไหนนะแต่ที่เสิร์ชมาลักษณะหน้าตาเป็นปี2487นะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับ พระองค์นี้นะครับผมภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวหลังคลิปนะสำหรับองค์นี้นะครับ หรือช่องทางการติดต่อสอบถามนะผมจะขึ้น QR code ไปซ้ายล่างตอนต้นคลิปนะเป็นช่องทางที่ตอบไวที่สุดเป็น LINE แอดนะครับสแกนเข้ามาคุยกันได้นะครับส่วนช่องทางอื่นๆใต้คลิปนี้นะครับผมมีทั้งหมดนะครับเบอร์โทรศัพท์ location ของร้าน IG Facebook นะครับ TikTok อะไรก็ตามมาทักเข้ามาคุยกันได้นะครับสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะ กดติดตามนะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง IG Facebook นะครับหรือ YouTube นะครับผมขอติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ